ก็แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือน้องนุ่น The Afternoon นั่นเอง เป็นนักธุรกิจวัยอ่อนมากทุกคน
ถ้าเกิดยิ่งมีอายุจะยิ่งชอบ
อ่ะ มีอายุ
โอ้ตายแล้วมันเน้นตรงเนี้ย
ทำไมอยู่ๆน้องนุ่นอยากมาทำแบรนด์สกินแคร์
อ่ะ
เลย
หลาย
หลายล้าน
หลายสิบล้านต้องพูดคำนี้
ใช่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสามคนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราหายไปนานมาก
อืม ใช่
แต่วันนี้เรากลับมาแล้วนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือน้องนุ่น
ค่ะ
The Afternoon นั่นเอง ทุกคนน่าจะได้ยินเราพูดถึงน้องนุ่นบ่อยมากหลายคลิปเป็นสิบคลิปเรามั้งว่าเนี่ยน้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่น
บ่อยมาก ใช่
The Afternoon หรือแม้กระทั่งเวลาเราไปทริปเราก็ mention ถึงน้องนุ่นอยู่ตลอดนะคะ วันนี้เราก็เลยเอาน้องนุ่นตัวเป็นๆมาให้ทุกคนได้
ค่ะ ให้เห็นเลยค่ะ
รู้จัก
นี่
แล้วก็อยากจะแบบล้วงลึกถึงแบบธุรกิจ The Afternoon บ้างนะคะ แล้วก็วันนี้พาทุกคนมารู้จักน้องนุ่นกันว่าเนี่ยตอนนี้น้องนุ่นทำอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ
แล้วเนี่ยเป็นนักธุรกิจวัยอ่อนมากทุกคน
เออ ใช่ เด็กมาก
วัยละอ่อนมากเด็กมากก็เลยอยากรู้เออทำไมถึงแบบประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้อะไรอย่างงี้เนาะก็เดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องนุ่นกันนะคะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่ ค่ะ
subscribe นะคะไปค่ะอ่ะให้น้องนุ่นแนะนำตัวก่อน
อ่า
โอเค ชื่อนุ่นเอ้ยปกติก็ไม่เคยพูดอะไรเงี้ย
เขินๆใช่ปะเออพี่เข้าใจลูกพี่เข้าใจค่ะ
เริ่มเลยเริ่มเลยลูก อืม
ไอ้ก็เอ่อทำ The Afternoon ที่เป็นเหมือน
ค่ะ
multi skincare brand ต่างๆ แล้วก็จะเริ่มมี
อ่ะ
ค่ะ
makeup เข้ามาด้วย
วู
อ
ซึ่ง้เราคัดแต่ตัวที่ดีที่สุดเท่านั้นที่เห็นผลด้วยไวๆ
ืม อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
ลองเองเลยทุกชิ้นถูกไหมคะลูกอ่า
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ประเทศไหนคะน้องนุ่น
โอ้จริงๆหลากหลายมากอเมริกาเดี๋ยวจะมีโปแลนด์สวิสก็จะเข้ามาเพิ่มญี่ปุ่นมีเยอะอังกฤษมีหมดเลยค่ะ
อืม อืม
อ๋อโอเค
แล้วใครช่วยค้นหาไอ้พวกแบรนด์ต่างๆสามีป่ะคะ
อืมจริง อ๋อ
อ่านี่ดูหน้าเด็กมาก
เขินแค่หนึ่ง
สามีแล้วค่ะแต่งงานแล้วใช่ไหมคะ
ปีที่แล้ว จริงๆสามีเป็นคนเหมือนโดนลองโดนโดนเอามาทาเป็นหนู
เป็นหนูทดลอง
อ๋อเหรอคะคือส่วนใหญ่ก็คือเป็นลูกเป็นคน
ทดลองอืม ใช่
search หาใช่ไหมคะ
ใช่จะมีทีม อาร์ ดี ด้วยที่คอยหาให้ดูงานวิจัยต่าง
อ๋อ อ๋อมีทีม
อืมก็คือต้องแบบ ทำ research ด้วยไม่ใช่แค่ว่าแบบพอเห็นแบรนด์นี้อยากได้ปุ๊บเอาเข้ามาเลยใช่ไหม
ๆใช่
อ่า
เราก็ต้องทำวิจงวิจัยอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
ค่ะ
ที่บ้านเราทุกคนตอนนี้คือใช้แต่ของ The Afternoon
นี่เรื่องจริงนะ
เพราะว่าตอนแรกที่น้องนุ่นน่ะติดต่อมาแล้วก็มาทำงานร่วมกันเนี่ยก็คือลองใช้จริงๆเพราะว่าก็คืออยากรู้ว่ามันดีไหมอะไรเงี้ยพอใช้แล้วคือประทับจิตทั้งสองคนแม่ลูกเลยค่ะ
อืม อืม อ่า
ลองไหม
อันเนี้ยน้องนุ่นน่ะเอามาให้ตลอดแล้วพอเมื่อกี้น้องนุ่นถือมาก็บอกน้องนุ่นว่าดีใจมาก
เออ ดีใจเขาได้ดีใจเออ
จริงๆตัวนี้มันจะเป็นมาร์คของญี่ปุ่นที่บอกลาริ้วรอยภายในยี่สิบนาที
อืม ส่วนใหญ่อะเราเคยใช้แล้วเราลง story ไปแล้วว่าเราอะชอบใช้ก่อนแต่งหน้า
อืม
อืม
แล้วรู้สึกว่าเออตั้งแต่พอใช้อันเนี้ยไอคอนซีลเลอร์ต่างๆมันไม่ตกร่องหรือว่าแม้กระทั่ง
อืม
อืม
ไอ cushion พอใช้อันเนี้ยเลิศ
ถ้าเกิดยิ่งมีอายุจะยิ่งชอบ
อ่ะมีอายุ
โอ้ตาย มันเน้นตรงเนี้ยแต่บอกเลยนะคะว่าลงทุนนะถึงแม้อายุเยอะนะการลงทุนกับสกินแคร์นี่นะคุ้มมากบอกเลยอ่ะมาเริ่มเริ่มตัวแรกก่อนอ่ะ
อืม
ขอ
ตัวเนี้ยบอกเลยนะแบบเป็นเป็นตัวที่แบบว่า
ส่วนผสมอะไรอะน้องนุ่นที่มันทำให้แบบอยู่ๆแบบริ้วรอยมันแบบปึ้งขึ้นมา
ชอบมาก
จริงๆมันจะเป็นเทคโนโลยีของเขาที่เจ้าของเขาคิดมันจะเป็นเทคโนโลยีที่อัดเซรั่มเป็นบอลลูนเข้าใต้ผิวแล้วพอเข้าไปปุ๊บมันจะพองขึ้น
เออ อืม อืม อ๋
เส้นๆใต้
อ๋อ
อ
ตามันเลยจะฟูขึ้นทันทีหลังหลังจากใช้เสร็จ
อ๋อ เออ
ดีมาก
ดีมากจริง ดีมากจริงแบบงง
กี่วันใช้ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่
จริงๆถ้าเอ่อเหมือนอายุแบบสามสิบขึ้นสี่สิบขึ้นคือใช้ทุกวันหรือบางทีถ้าแบบต้องการหน้าเด้งสุดๆก็เช้าเย็นได้แต่ถ้าเกิด
อ่า
อืม
อืม
วัยรุ่นอาจจะใช้วันเว้นวันอะไรอย่างงี้ได้
วัยรุ่น
นะ
วัยรุ่น อ่ะที่มาของ The Afternoon ก่อน ทำไมอยู่ๆน้องนุ่นอยากมาทำแบรนด์สกินแคร์
อ่ะ อืม
จริงๆเหมือนในไทยมันยังไม่มีตัวเด็ดๆอ่ะแบบหนูลองมาเยอะมากทุกตัวที่มีในไทยอ่ะแบบหาตัวดีๆไม่เจอ
อืม
เป็นคนที่ชอบความไวอ่ะอยากได้แบบเห็นผลไวๆชัดเจนแล้วตอนนั้นไปอยู่อังกฤษแล้วก็ลองซื้อทุกอย่าง
อืม
เออ
ที่แบบไม่มีในไทย
อืม
แล้ว
Space เอ็น เค
ใช่เซลเฟเจ็ด
เออ
เออ
Space เอ็นเค
ลิเวอร์ตี้ลอนดอน
เออ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ลองซื้อมาเยอะมากแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลดีกว่าที่แบบในไทยมีมากแบบ
อืม อื
อืม
ม
ประมาณวันสองวันหรือบางทียี่สิบนาทีเหมือนตัวนี้คือแบบเห็นผลเลยก็เลยอ่ะลองเอาเข้ามาใน
อืม
อ
ไทยื
มอืม
เป็นจุดเริ่มต้นก็คือพูดง่ายๆเรียน่จบมาปุ๊บเนี่ยคือมาทำอาชีพ
ใช
ทำเลยอายุเท่า
นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไหร่ตอนนั้นน้องนุ่น
อ๋อยี่สิบสี่ไหม
ประมาณยี่สิบสาม
อ๋อยี่สิบ
ยี่สิบสา
เหมือน
สาม
ม
จบโทตอนที่ไปอังกฤษก็
เออ
อ่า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 
คือ กลับมาโควิดก็
ทำ
ก็เริ่มเลย
เริ่มเริ่มเลยใช่
เริ่มเริ่มก็เราก็เปิดเปิดร้านใน Instagram แบบออนไลน์อะไรอย่างงี้ก่อนใช่ไหมอืม
อืม ใช่ ตอนนี้ก็เริ่มมีหน้าร้านแล้วเดี๋ยวจะมีไม่ชัวร์ว่าลงตอนไหนถ้าเกิดลงตอนเดือนหน้าก็จะมีที่ชิดลมเพิ่ม
อืม ว้าว
อ่าอีกหน่อยสบายละ
ใช่
เออ
ก็ง่ายละอ่า
ง่ายละ ตอนนี้มีที่ไหนบ้างอ่ะ ชิดลม
มีเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
แล้วก็ ไอ ซี เอส
อ่า
แต่ไอ ซี เอสจะเป็นเหมือนแบบนัดเข้ามาเพื่อที่จะลองสินค้า
อืม
Experience มาพูดคุยด้วยกันอะไรอย่างงี้แบบตัวต่อตัวไปเลย
อื ม
เออแต่ดีนะทุกคนคือพอมันมีหน้าร้านเหมือนบางคนเขาก็ยังติดรู้สึกว่าอยากไปลองแบบสัมผัส
อืม
อืม
ของใช่ไหมก็เลยแบบว่าเอออยากมาลองหน้าร้านซึ่งเออซึ่งเรารู้สึกว่าเออมันดีเพราะว่า
อืม
ดี
บางอย่างอย่างอาวัยอย่างอย่างนี้อย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากไปเห็น Product จริงๆ
อืม อื ม
ไปจับอะไปจับอะไปไปลอง
คือเขา เขายังไม่ใช่แบบว่าเขายังไม่ใช่เหมือนพวกรุ่นพวกเราที่แบบว่าเห็นออนไลน์ปุ๊บแบบ
อืมซื้อออนไลน์
ซื้อเลยเออ
คว้ามาเลยซื้อเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถอ่านรีวิวได้
อืม อืม
แต่เขายังไม่สามารถไปลึกถึงขั้นหารีวิวอ่านได้ใช่ป่ะเออก็คือเออดีเพราะว่าพวกเพื่อนแม่ก็จะชอบถามอยู่เหมือนกันว่าอุ้ยแล้วเราจะไปลอง
อืม อืม
product ได้ที่ไหนอะไรอย่าง
ใช่ใช่
อืม
เงี้ย
เขาอยากลอง
เดี๋ยวหนูขอย้อนถามดีกว่าว่าเหมือนเห็นไปลงทุนเยอะมากแล้วอยากรู้ว่าอะไรที่แบบลงทุนแล้วคุ้มที่สุด
แม่พี่เป็นคนที่ชอบลงทุนอะไรกับของเราเรียกว่าซื้อมาเพื่อว่าในอนาคตมันยัง ขายได้ มันอาจจะขายได้เท่าทุน
อืม
หรือว่ามันอาจจะขายได้กำไรขาดทุนนิดหน่อย แต่ยังไงเราได้เม็ดเงินกลับมาแน่นอน
ใช่
เช่นแม่จะมีก็คือเพชร
อืม
แต่เราได้ใช้
อืม
ถูกไหม
อืม
นาฬิกาที่แม่ซื้อมาอ่ะเราก็ได้ใช้
อืม
กระเป๋า
อ่ะกระเป๋า แต่ก็จะต้องเป็นนาฬิกากับกระเป๋ายี่ห้อที่เรารู้ว่ามันทำกำไรได้ในอนาคต
อืม
มันต้องเป็นบางรุ่น บางแบรนด์ บางเรือน
เออ
เนาะว่าแบบไม่ใช่ว่าอะอย่าง Cartier Cartier มันจะเป็น high jewelry
อืม
แต่พอเวลาสมมติว่าถ้าเราจะขายเราต้องขายแบบขาดทุนยอมเราต้องยอมรับสภาพ
อืม
อืม
แต่ถ้าเป็น Patek Rolex เราอาจจะได้กำไรนิดหน่อย
เออ
หรือเราอาจจะขายเท่าทุน ขาดทุนคือโอกาสน้อยมาก
แล้วขายได้แน่นอนอะ
เราขายใช่เราขายได้แน่นอนขายได้ทันที เพราะตามร้านค้าต่างๆ พวกนี้เขาอยากได้อ่ะกระเป๋าก็จะต้องเป็นกระเป๋า Birkin Kelly Constance ของ Hermes ที่แม่รู้แล้วว่าในอนาคตแม่น่าจะขายได้
อืม อืม
อ่ะคือสมมุติว่าเอาของไปแลกเราได้เงินกลับมาแน่นอน
อืม
เออ
คือถามว่าตอนเนี้ยเรื่องกระเป๋าเนี่ยซื้อน้อยลง
อืม
จากใจเลยค่ะ ซื้อน้อยลงแล้วเรามีความรู้สึกว่า
หรือถ้าจะซื้อนะ เอาแบบตรงๆเลย บางทีพี่กับแม่ก็จะแบบไปยืนอยู่ที่ตู้แล้วแม่เราเอาใบไหนไปปล่อยกันดี
เออ
แบบเพื่อที่ว่าเพื่อที่ว่าแบบเราจะได้ไม่เจ็บตัว
แม่เนี่ยล่าสุดเนี่ยเขามาขอแม่ ขอนาฬิกา ตอนแรกก็ขอสีสีทองอ่ะเราก็ให้ไปตอนหลังมาขอสีสี steel อีกอื้อหือนี่คุณปั๊มไม่ทันนะจ๊ะ เลยแบบมีคำถามก็เลยบอกมา ไหนๆอยากได้มาเลยมาที่ตู้ใบไหนที่ลูกไม่ชอบ แล้วคิดว่าในอนาคตลูกไม่ใช้ แต่แม่มีในใจนะ แม่ก็เลยชี้ไปที่ Kelly Kelly หวายไซส์สามห้ามันหนักมาก
อืม
จะใช้ไหม
ปิกนิกใช่ไหม
ปิกนิกใช่
ปิกนิก
จะใช้ไหม
ขึ้นรูป
เพราะเราก็คิดแล้วนะ เราก็คำนวณก่อนละใบนี้ ถ้านั่นปุ๊บอุ้ยมันยังไม่พอกับค่านาฬิกาอ่ะลองหาอีกใบสิอันไหนที่ลูกคิดว่าลูกไม่ใช้เขาก็เลยมาชี้อีกใบเนี่ยใบเนี้ยลูกคิดว่าลูกไม่ใช้เพราะใส่กับเสื้อผ้าแล้วมันมันใส่ลำบาก
อืม
อ่ะงั้นแม่รวมเลยนะ รวมสองใบนี้เพื่อที่ไปซื้อกับซื้อนาฬิกาเรือนนี้
อืม
แล้วไปไปมามาเนี่ยสองใบเนี้ยคือบอกเลยว่าก็เป็นโชค เพราะเราซื้อตั้งแต่ตอนที่มันออกใหม่ๆ
อืม
ราคามันไม่ไม่ถึงล้าน
อืม
แต่ณตอนเนี้ยกระเป๋าสองใบเนี้ยราคาขึ้นไปเป็นใบละเป็นล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นพอมาบวกกันปุ๊บ
ได้นาฬิกา
ได้นาฬิกาเรือนนี้
พร้อมกำไร
บวกกับเงินสดมาอีก
สุดยอด เห็นไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยคือเป็นการลงทุนที่บอกว่าเลยอันเนี้ยรู้เราไม่รู้กระเป๋ามันจะขึ้น
เออ
มาหรือเปล่าไม่รู้เพราะบางใบเนี่ยเท่าทุน
ใช่
บางใบอาจจะขาดทุนนิดหน่อย
ใช่
แต่สองใบเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเออพอเรารวมแค่สองใบซื้อนาฬิกา
แต่ถ้าแม่ขายตอนช่วงยุคโควิดอ่ะ
โอ้ แม่
ห
รวยเละน้อง
กำไร
ลาย
นุ่น
เละ
ล้านเลย
หลาย
หลายล้าน
หลายสิบล้านต้องพูดคำนี้
โอ
ใช่ เพ้ราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกบอกว่ามันเป็นจังหวะช่วงจังหวะช่วงโยโควิดนะ
โควิด
อืม
โอ้โหเพื่อนแม่บอกให้ขายนาฬิกาให้ขายกระเป๋าแม่รวยเป็นสิบล้านอะ
อืม
งก
กลัวกลัวซื้อ
เออ
กลัวซื้อกลับมาไม่ได้เออ
คืนมาไม่ได้ ใช่
อืม
กลัวซื้อกลับแล้วมันก็จริงอย่างที่เขาพูดพอโควิดหมดปุ๊บ
ทุกอย่างลง
ทุกอย่างลงหมด
ลงงวบ
นาฬิกาลงนาฬินาฬิกา
กระเป๋านาฬิกาลงมาราคาเท่าเดิม
อืม
อย่างที่ที่เขาขายเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องทำใจ
ใช่ ใช่
อืม
แค่ว่าแม่ถึงบอกว่าไม่กล้าบอกกับทุกคนว่าเป็นการลงทุนนะ
ใช
อืม่
แต่เป็นการซื้อของที่มีมูลค่ามาเก็บไว้กับตัวเรา
อืม
ในวันข้างหน้าเกิดเราผิดพลาดหรือขาดทุนอะไรมันสามารถขายได้ทันทีแล้วเอามาเยียวยาในสิ่งที่เราเกิดกับเราได้ใน
อืม อ
เออ
ทันที
ื
ใช่
ม
ก็ไหนๆเมาส์ไปได้พักหนึ่งแล้วเราก็มาแกะไอ้ตรงส่วนที่เรานี่
อืม
ไหนดูของแม่ดิ
แปะเป็นไงคะลูก
เส้นเส้นตรงนี้มันหายไปเลยอะ
เออใช่ไหนแม่แม่ยิ้ม
เออเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู before ดีกว่า
เออว่ะ
อืมตื้นเลย
เรามาพูดเรื่องสกินแคร์กันบ้างดีกว่าเพราะ
อืม
เออ
คนน่าจะแบบอยากรู้ว่าทำไมน้องนุ่นถึงแบบเลือก
เออ
niche skincare
อืม
เพราะว่าจริงๆ Niche Skincare มันเป็นแบรนด์ที่เน้นงานวิจัยไม่ได้เน้นการตลาด
อ๋อ
คนหลายคนเลยจะไม่รู้มันจะไม่ได้เหมือนแบบเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเขาจะเน้น
อืม
อืม
ทดลองวิจัยแล้วก็แบบเน้นส่วนผสมที่ดีจริงๆดังนั้นราคามันเลยจะแบบค่อนข้างสูง
อืมแล้วมีอะไรที่คิดว่าเอ่อตอนเนี้ยจะเอาเข้ามาอีกเกี่ยวกับ
อืม
อ่า
สกินแคร์ส่วนไหนของร่างกายเออ
อ่าเออเออ
จริงๆอยากจะขยาย body เดี๋ยวจะมียาสระผมครีมอาบน้ำมา
อ
อ่
เพิ่ม
่า
ซึ่งเป็นแบรนด์เดนมาร์กนูโอริ
า
อ่า
ดีแบบดีมาก
ดีมากอีกแล้วป้ายยาอีกแล้ว
ดี ดีแบบดีมาก
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นคนที่ผิวแห้งมากเออถ้าแบบนั่นปุ๊บเดี๋ยวต้องต้องลองแล้วเดี๋ยวแม่จะมาบอกว่าของน้องนุ่นเป็นยังไงบ้าง
อืม
ที่อยากรู้เพราะคนไทยบางคนอ่ะ
อ่า
อืม
เขาชอบกลัวเรื่องสกินแคร์ของต่างประเทศเช่นแบบประเทศโซน
อืม
western
อืม
อืม
อ่ะเพราะเราโซนเอเชียใช่ไหม
อืม
บางคนเขาก็จะไปอิงว่าเราต้องใช้สกินแคร์ของพวกโซนเอเชียเช่นแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเรานุ่นว่ามันเกี่ยวไหมว่าเราเป็นโซนเราเป็นผิว
อืม
เออ
เอเชียอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปใช้ครีมของ western อย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ work
มัน มันจะเป็น product บางอันที่เกี่ยวอย่างเช่นกันแดดอะที่เกี่ยวมากแบบถ้าเกิดไปยุโรปเขาจะแบบอากาศหนาวเขาอาจจะเน้นกันแดดที่ค่อนข้างชุ่มชื้น
อ่า
อื
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกาหลีหรือแนวแนวเอเชียอะไรเงี้ยจะเน้นเป็นเนื้อเบาแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเรื่องสิวพวกเซรั่ม
ม อืม เออ
moisture อาจจะแล้วแต่ผิว
อื
Western เขาก็จะมีผิวที่คนเป็นสิว
ใช่เออ
แบบคนหน้ามันหน้าแห้งอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็ใช้ได้หนูว่าไม่ไม่มีปัญหาอืม
เออ ไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมเออเนี่ยคือพูดให้ให้เพราะคนจะชอบถามว่าเราเป็นผิวสาวเอเชียเราจะไปใช้ product ของโซนสาวยุโรปได้ยังไง
อืม เราจะไปใช้ได้ไหม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะวันนี้อยากให้น้องนุ่นแนะนำดีกว่าเพราะอย่างอย่างพี่เนี่ยพี่เป็นคนผิวแห้งแม่ก็ผิวแห้ง
อืม อืม
ใช่
เราควรใช้สกินแคร์กี่อย่างแบบเซรั่มกี่อย่างหรือมอยเจอไรเซอร์กี่อย่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม จริงๆตามสภาพผิวได้เลยจะกี่อย่างก็ได้แต่เอาให้แบบทาแล้วผิวมันซึมดีแล้ว
อืม
อืม
ยังล็อกความชุ่มชื้นอยู่ถ้าเกิดคนผิวแห้งอะจริงๆหนูมีพกมาพอดีเซตหนึ่ง
อืม อ่าเลิศ
อ่ะโชว์เลย
เออ
<laughs> จะมีตัวหนึ่งที่
ค่ะลูก
อืม
ดีมากอันนี้ก็คือเป็นโซเฟียแบรนด์จาก อะไรนะลืมแล้ว หลายตัวอยู่กัน
หลายตัวเกิน
แล้วตัว
อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์จากโปรตุเกส
ค่ะ
ที่แบบอ่ะเดี๋ยวลองเนื้อลองเนื้อแกะเลยมันจะแบบชุ่มชื้นมาก
ได้แกะเลย มันคืออะไรอะเซรั่มเหรอ
เซรั่มค่ะ อันนี้จะช่วยขาวใสแล้วก็ช่วยชุ่มชื้น
อืม
อ
ด้วย
ว้าว
มันจะเป็น
ื ม
ส่วนผสมที่แบบพืชคืนชีพ
โอ้คือคือชีพ
มันจะเป็นพืชที่ทะเลทรายแต่มันยังชุ่มน้ำตลอดเวลา
โอ้ว้าว อื ม
ก็ใส่มาในนี้ด้วย
อืมโอ้ยเนื้อแบบ
เนื้อนุ่มมากเดี๋ยวแม่ลองค่ะ
เนื้อนุ่มมาก
นี่ใช้เอ่อช่วงไหนคะลูก
เช้าเย็นได้เลยค่ะ
โอ้เช้าเย็นก่อนแต่งหน้า
ใช่ กับจริงๆจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นแบรนด์ออสเตรเลียที่น่าจะชอบก็
เก่งเก่งจริงด้วย
อืม
คือ Ipsum
เอาจริงแต่ละแบรนด์ที่น้องนุ่นพูดมาไม่เคยรู้จักเลยทุกคนน้องนุ่นไปหามเจอมาจากไหนเนี่ย
Skin ดี
my god
advance มาก
หาเก่งจริง
อ่ะนี่
advance สุดๆอุ้ยนุ่มมากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็น oil ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวแห้งอ่ะ น่าจะชอบ และตัวนี้จริงๆมันช่วยรูขุมขน ช่วยขาวใสชุ่มชื้นแบบหน้าเนียนไปเลย
ๆโอ
หรอ
ถ้าแม่อูชอ้บริวฟ็อกตัวที่ใช้อยู่น่าจะชอบตัวนี้
จ้ะ อ๋อเหรอ
ใช้หน้ามันจะเนียนกระจกเลย
เนียนเลยเหรอว้าตายแล้วต้องลองค่ะต้องลองค่
อืมกลิ่นดีด้วยอ่ะ
กินดี
ะ
นี่อีกอันหนึ่งตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็คือเป็น
คืนนี้เลย
Ipsum มันจะเป็นผงผง
อ่า
ผงผงแบบนี้ชิง
อุ้ย
อ่ะ
มันสามารถเอาไปผสมกับพวก cleansing oil cleansing foam ได้เลย ใช้อาทิตย์ละสองครั้งคือนวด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 กับโฟม
อ่
อ๋
หนึ่งนา
า
อ
ทีแล้วก็ล้างออกคือหน้า
คือเวลาล้างล้างหน้าอืมผสมกับเวลาล้างหน้า
ใช่ใช่หน้ามันจะสว่าง
โอ้ตายแล้ว
หน้ามันจะแบบออร่าไปเลย
มีอะไรให้เล่นอีกแล้วอ่ะโอ้ย
เออ เหมือนคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
สครับเออเออใช่
สครับใช่ไหม
แต่เม็ดมันเล็กมากมันไม่บาดผิวเลย
อืม คืนนี้ลองเลย
เออ
คืนนี้ลอง
ค่ะ
ก็ดูหน้าสิคะนี่เห็นไหม
จริง
โอ้โหหน้าแบบใสคลิปมากเวลานั้นแบบแบบบอกเลยโอ้โหลูกหน้าลูกนี่นะแบบไม่มีไม่มีริ้วรอยไม่มีจุดด่างดำกริบมาก
จริง
งั้นเราแอบบอกได้ไหมว่าเนี่ยที่น้องนุ่นเอามาคืออะไรวันนี้
เหมือนเด็กอ่ะ เออ
คือจะเป็นกระเป๋าที่เรา collab กัน
อ่าใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
<laughs> ทุกคนคือเรากำลังจะทำ
นะคะ
collab กับน้องนุ่นซึ่งในกระเป๋านี้เราจะมีอะไรบ้างคะ
จะมี voucher ซึ่งมันจะมีโค้ดส่วนลดทุกคนสามารถเอาไปใช้ซื้อตัวไหนก็ได้ตามสภาพผิวของแต่ละคน ซึ่ง collab นี้จะมีแค่ เจ็ด วันซื้อให้ทัน
เจ็ดวัน
ถ้าเกิดไม่ทันก็คือไม่มี
เดี๋ยววันนะคะ
อด
อีกแล้ว
อื อด เพราะว่ากระเป๋านี้ก็คือจะเป็นแค่ exclusive เฉพาะของ
อ่า
อืม
ที่เรา collab กับน้องนุ่นก็คือเราไปช่วยน้องนุ่นออกแบบว่าเราอยากได้ประมาณไหนก็คือเอาที่อยากตัวเองอยากได้อะไปให้
อืม
อ่า
น้องนุ่นเลย
อืม
แต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคน อันนี้เป็นแบบ mock up เอามาให้ทุกคนได้แบบว่าดูเป็นน้ำจิ้ม บอกเลยว่าของเราคือใช้งานดีใช้งานง่าย แล้วก็ต้องพกพาไปข้างนอกได้
ใช่
แบบไปต่างประเทศต่างจังหวัดได้ดี
อืม นี่แหละให้ไปเลยนะคะกระเป๋าใบนี้
แอบให้ดูด้านในนิดนึง
ใช่แอบให้ดูด้านในนิดหนึ่งอืม
เออ
จะมีของที่ สามารถดึงออกมาได้
เออ
บางทีเราแบบพกพาไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะเอาไปใส่อย่างอื่น
อืม
ใช
และอัน่นี้ก็แบบพกของใส่ของ
อืม
ใช่คือเราเป็นประเภทแบบสกินแคร์ก็เยอะ
อืม
เออ makeup ก็เยอะแต่เราอยากได้กระเป๋าที่มันหนึ่งเดียวจบครบในอยู่ในกระเป๋าใบเดียว
อืม
แล้วไซส์ก็กำลังโอเค ไม่ได้ใหญ่เกินไป ไม่ได้หนาเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วความหนาก็กำลังดีกับ
อืม
ใช
ขวดขวดแบ่บพวกสกินแคร์อ่า
ใช่ แล้วก็ตัวพวกแบบวัสดุอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องแบบเหมาะกับการใส่พวกสกินแคร์ขวดก้งขวดแก้วด้วย
อืม
ใช่ใช่
เนาะ
อืมสามารถซื้อได้ช่องทางออนไลน์ไลน์แอดได้เลย
ได้เลยโอเค
อืม
อืม
ของ The Afternoon นะ
นะ
ใช่
คะก็รอติดตามได้นะคะสำหรับ
คะ
collaboration นี้นะจ๊ะทุกคน
ของดีมีน้อยนะคะบอกไว้ก่อนอ่า
เออเจ็ดวันนะคะเมื่อกี้ คุณ ซีอี โอ เขาได้ลั่นปากมาแล้ว
ค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณน้องนุ่นมากจุใจมาก ใครมีคำถามอะไรที่อยากถามเรื่องสกินแคร์ก็สามารถ ดี เอ็ม ไปหาน้องนุ่นได้เลยเนาะ
ได
ใช่
เพ้ราะว่าน้องนุ่นก็คือสามารถปรึกษาได้ตลอด
ได้เลย
อืม
เวลานะคะ
กูรูเลยแหละกู
อืม
ทุกคน
รูเลยแหละ
ใช่ โอเค วันนี้ขอบคุณน้องนุ่นมากเลยขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ลู
ับ
ก
ขอบคุณค่ะ
ก็สามารถติดตามเราสามคนได้ตาม Instagram ที่ขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูใครอีกก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะสำหรับช่วงเพื่อนๆนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย